โอ้ยโอยอาการปวดหลังช่างทรมานจริงๆ แม่ท้องเอาชนะปัญหานี้ได้ โดยวิธีง่ายๆตามนี้เลยค่ะ ก่อนจะไปดูอย่าลืมแวะกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เป็นกำลังใจให้ทีมงานนะคะ ท่านที่กดไลค์ขอให้คลอดลูกง่าย ลูกเกิดมาแข็งแรง ไม่เจ็บ ไม่จนค่ะ อาการปวดหลังมักจะเกิดขึ้นได้บ่อยครั้งกับแม่ท้อง โดยเฉพาะช่วงไตรมาสที่ 3 เป็นช่วงที่ทารกเติบโตมากที่สุด จนทำให้ช่วงอุ้งเชิงกลางต้องแบกรับน้ำหนักเป็นพิเศษ ส่งผลให้เกิดอาการเจ็บหลังอยู่ตลอดค่ะ อีกทั้งร่างกายที่ฮอร์โมนเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ทำให้กล้ามเนื้อบางส่วนหย่อนตัว บวกกับสรีระที่ต้องแบกรับน้ำหนักลูกและความเครียดถาโถมเลยนำมาสู่อาการปวดหลังแบบแสนสาหัสนี้เอง หลังจากนี้คุณแม่ไม่ต้องกังวลค่ะ เรามาเอาชนะปัญหานี้ได้โดยวิธีต่อไปนี้เลย วิธีที่ 1 นอนตะแคงแทนการนอนหงาย ถ้าคุณแม่เป็นคนที่ชอบนอนหงายต้องเปลี่ยนมานอนตะแคงให้ไวเลยค่ะ โดยเฉพาะการนอนตะแคงซ้ายจะช่วยให้เลือดไหลเวียนดีที่สุด การนอนตะแคงจะช่วยลดน้ำหนักกดไปยังกล้ามเนื้อด้านหลัง ซึ่งลดอาการปวดได้ และการใช้หมอนข้างกอดขณะนอนจะช่วยให้ไม่ทิ้งน้ำหนักไปที่แขนข้างใดข้างหนึ่ง
Okay.
และผ่อนคลายกล้ามเนื้อทั้งแขนและขาค่ะ วิธีที่ 2 ประคบร้อนหรือเย็น การนำลูกประคบมาวางไว้ตรงจุดที่คุณแม่มีอาการปวด จะช่วยให้บรรเทาให้เจ็บน้อยลงได้ค่ะ โดยจะช่วยให้กล้ามเนื้อบริเวณนั้นเกิดการคลายตัว การประคบอย่างสม่ำเสมอจะช่วยบรรเทาอาการปวดได้มากเลยทีเดียวค่ะ วิธีที่ 3 ใช้ครีมคลายกล้ามเนื้อ คุณแม่สามารถใช้ครีมทาบริเวณที่ปวดเพื่อช่วยให้กล้ามเนื้อคลายตัวลงได้ค่ะ และสามารถนวดคลึงเล็กน้อยบริเวณนั้น
Okay.
เพื่อช่วยให้การคลายตัวไวมากขึ้น แต่การใช้ครีมจะเป็นการคลายกล้ามเนื้อแค่เพียงระยะสั้นเท่านั้น ไม่ใช่การรักษาที่หายขาดนะคะ วิธีที่ 4 ห้ามยกของหนักหรือยืนเป็นเวลานาน การใช้กล้ามเนื้อทำงานอย่างหนักหน่วง เช่น การยกของที่มีน้ำหนักมาก หรือแม้แต่การยืนเป็นเวลานาน จะยิ่งกระตุ้นอาการปวดหลังให้ทวีคูณมากขึ้นค่ะ หน้าที่ของคุณแม่ในตอนนี้ต้องดูแลร่างกายตัวเอง ด้วยการพักผ่อน ไม่ใช้ร่างกายจนหักโหมเกินไป จะช่วยให้กล้ามเนื้อช่วงหลังของเราสบายมากขึ้นค่ะ วิธีที่ 5 ท่าโยคะช่วยยืดหลัง ท่าโยคะง่ายๆ ก็สามารถช่วยยืดกล้ามเนื้อช่วงหลังลดอาการปวดลงได้ค่ะ แนะนำเป็นท่ายืดถอยหลัง backward stretch ให้นึกถึงท่าที่น้องแมวชอบยืดตัวค่ะ เริ่มจากอยู่ในท่าคลาน จากนั้นโน้มก้นไปด้านหลังแล้วกดศีรษะลงพื้น ให้ก้นอยู่สูงกว่าหัว มือยืดตรงไปด้านหน้าแล้วค้างไว้สักพัก จากนั้นกลับมาท่าเดิม ทำแบบนี้ซ้ำไปมาประมาณ 10 นาทีค่ะ แม่ท้องเอาชนะอาการปวดหลังด้วย 5 วิธีนี้กันได้เลยค่ะ ถ้าพบว่าตัวเองมีอาการปวดหลังอย่างต่อเนื่อง และมีท่าทีว่ารุนแรงขึ้น ให้รีบพบแพทย์แทนการทานยาแก้ปวดด้วยตัวเอง เพื่อรับการรักษาที่ถูกต้องนะคะ ดูแลสุขภาพตัวเองเพื่อการเติบโตของลูกในท้อง
อยากรู้อย่าลืมกด subscribe ปุ่มวงกลมตรงกลางไว้นะคะ และกดปุ่มกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่อัปเดตก่อนใคร รู้ก่อนดูแลตัวเองก่อน ลูกคลอดออกมาแข็งแรงแน่นอนค่ะ
กดเลย